พอเล่าตำนานที่ชาวบ้านบอกกล่าว เรื่องพระนางเลือดขาว เป็นหญิงสาวแสนสวย ลูกข้างบดีตระกูลที่ร่ำรวย นับเป็นโชคช่วย ด้วยบุญบารมี สิริโฉมงดงามรูปสครานตาเพลิดพริ้งโสภาเบญจกัลยาณี มีใบหน้างาม เนื้องามปทุมงาม นิ้วงามน้องงาม ลักษณะงามเข้าที่ แม่มีน้ำใจ โอบอ้อมอารี อีกเมตตามี ชอบทำบุญเรื่อยมา วันหนึ่งในหมู่บ้านบ่อลอเขามีงานบวชเข้าพิธี ทางศาสนา พระนางได้ช่วยเจียนหมากพลูยา ด้วยบุพเพกัดบุญตา สั่งสมมาดี กันไกลหนีบหมากหนีบถูกดัชนีนาง เลือดไหล เป็นทางดูช่างประหลาดใจ แทนที่เลือดเป็นสีแดง เหมือนบุคคลทั่วไป เลือดพระนางนั้นได้กลายเป็นสีขาว ขาวพระนางเลือดขาว ร่ำลือเข้ากินทาน จากบ้านต่อบ้านเข้าสู่ย่านตำบล จากเมืองต่อเมือง เนืองไปด้วยผู้คน บอกกันต่อทุกแห่งหน ถึงเลือดขาวพระนาง และในที่สุดสะดุดพระเนตร ประกันเจ้าแห่งอาณาจักรนั้น ว่ากันตามพ่อลิง พระเจ้าศรีธรรมมาโศกอยากได้พระนาง แอบอิง ยกขบวนหลวงชายหญิง ไปสู่ขอพระนาง แล้วจึงมีคำสั่งแต่งตั้งพระแม่เมือง มเหสีเอกลือเลือง ทั่วแคว้น12 ภารา สงขลานครเมืองตรังยะลา พัทลุงนรา ไปถึงมาเล ทั่วแคว้นแดนดิน ต่างได้ยินชื่นชม ปรีเปรมทุกแห่งหน สมความตั้งใจ จำเนียนการมา อายุนางข่าวมัดชิมไว้ ตัวพระนางยังไม่มีโอรสธิดา จึงเข้ากราบทูลศรีธรรมโศกราชา พระนางขอทูลลาตำแหน่งชายาพระแม่เมือง เรื่องยังอีกยาวเล่ามาฟังเป็นตอนตอน เอาสังเขปเก่าก่อน ตอนพระนางเลือดขาว อยากฟังกันต่อ ขอให้รู้เรื่องราว เปิดตอนสองแล้วจะกล่าว เล่าให้ ฟัง เออ ขอเล่าตำนานที่ชาวบ้านบอกกล่าว เรื่องพระนางเลือดขาวเป็นหญิงสาวแสน
จบแล้วนะครับปรบมือให้กับนักแสดงกลุ่มอสมนะครับของแม่เจ้าอยู่หัวนะครับ เป็นภาพที่น่ารักมากเลยนะครับวันนี้กลุ่มแม่บ้านนะครับของแม่เจ้าอยู่หัวนะครับ วันนี้ทุ่มเทนะครับ ทุ่มเททั้งกายทั้งใจเลยนะ